สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาคม 2513 ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่ 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะคะ โอเคนะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีตุลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Death Seven of Cups ค่ะ 7ถ้วย The Hierophant The Hangman The Emperor โอเค สำหรับ ชาวราศีตุลน่ะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ มีความนิ่งอะ นิ่งมาก นิ่งแบบ นิ่งคิดอะไรบางอย่างอยู่อะ ไอ้รู้สึกว่าคุณพยายามที่จะเหมือนกับ นึกถึงหรือคิดหาวิธี เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วอะ ความสัมพันธ์ที่มันจบไป นึกถึงเรื่องราวที่มันจบไป คนที่เคยจบไป แต่แบบมันมีความฟุ้งเฟ้อ เอ้ย ไม่ใช่สิ มันมีความเพ้อฝันในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบว่า ก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์นั้นจบ แต่ก็ไม่รู้แบบว่าจะทำยังไงดี แบบคิดอยู่ว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่จบยังไง จะเข้าไปพูดคุยยังไง หรือว่าจะใช้วิธีไหนในการเข้าหาคนคนหนึ่งอะ กับคนที่จบไปแล้วอะ เพราะว่าคุณอยากทำให้ความสัมพันธ์ที่จบ กันไปได้เริ่มต้นใหม่ในแบบที่ดี หรืออยากทำในแบบที่ถูกต้อง เพราะความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันจบไป ใครแย่งพูด ด้วยความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่มันมีความจบกันไปอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปในแบบที่ มันคงไม่ได้ให้ความยุติธรรมอะไรขนาดนั้นหรอกกับอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันจบกันไปในแบบที่ อ่ะ มันต้องมีคนนึงที่แบบเสียเปรียบ แล้วก็แบบ เสียใจ แล้วก็เสียความรู้สึก ความสัมพันธ์เกิดจากบางทีก่อนหน้านี้มันอาจไม่มีความชัดเจน มันอาจจะมีตัวเลือกอื่นเข้ามาให้เลือก และมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนหนึ่งจบไป แต่คุณนึกถึงคนคนนั้นอยู่ค่ะ นึกถึงคิดอยู่ว่าคุณจะทำยังไงดี ให้มันดีอ่ะ เพราะความสัมพันธ์นี้คุณไม่ได้อยากจบกับมัน คุณไม่ได้อยากจบกับเขา คุณอยากเหมือนจะแก้ไข คุณอยากแก้ไขในสิ่งนั้นที่มันไม่ดีให้มันดีอ่ะ แต่คุณไม่ทำอ่ะ คุณแค่คิดอ่ะ เพราะอะไร คุณรู้ไหม คุณรู้ไหมคะ เพราะอะไร นี่ไง The Emperor เพราะความ ความรักศักดิ์ศรีความแบบ กลัว เขาทำให้เสียหน้าเสียความรู้สึก คือแบบ <laughs> ความหน้าบางอ่ะมันเลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะ มีการกระทำใดๆกับคนคนนี้ได้ทั้งๆที่คุณอยากจะทำมันให้ดีอยากทำมันให้ถูกต้อง แต่เลือกที่จะห้อยค่ะเลือกที่จะห้อยไว้อย่างเงี้ยตรงเตงนะเพราะแบบเหมือนไม่กล้าเพราะแบบเอ๊ะถ้ากูเข้าไปทำตอนนั้นนะเขาจะยังไงนะเขาจะโอเคกับกูไหมนะแล้วแบบกูก็เป็นคนออกมาเองหรือเปล่ากูเป็นคนทำให้ความสัมพันธ์ที่จบมาเองหรือเปล่าแล้วกูก็แบบกูเป็นคนทำตัวไม่ดีหรือเปล่าก็เลย อยากแก้ไขแต่ไม่ทำเพราะ แม่งเอ้ยคือแบบ คือถ้ากูทำไปตอนนั้นน่ะคือถ้ากูคิดจะทำถ้ากูจะทักเขาเนี่ยถ้ากูจะคุยกับเขาเนี่ย แม่งเอ้ยคือแบบ ศักดิ์ศรีที่กูสั่งสมมาตั้งแต่เกิดอ่ะ คือมันจะต้องถูกทำลายอ่ะอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้คือไม่ได้คือหวงศักดิ์ศรีมากคือแบบไม่ได้เลย คือเลือด <laughs> จะเต็มหัวอยู่แล้วคือก็ยังไม่ได้เลยเพราะว่าอีโก้เยอะมาก นะ ขอดูหน่อยค่ะว่า <laughs> คนที่ชาวราศีตุลนึกถึง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกัน เทียบวานค่ะ3ไม้เท้า Ten of Wands 10ไม้เท้า Ace of Swords 8ดาบ Five of Swords 5ดาบ แล้วก็ Three of Pentacles 3เหรียญ สำหรับคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนคนนี้เขารอจนแบบ รอจนเหนื่อยอ่ะ นะต้องบอกเลยคนคนนี้เขารอจนเหนื่อยเขารอคำตอบจากคนคนหนึ่งเขารอการมี feedback จากคนคนหนึ่งรอคอยให้คนคนนั้นกลับมารอคอยให้เขามาพูดคุยกับ เขาเนี่ยคือ รอให้มาเคลียร์อ่ะรอให้มาเคลียร์ความรู้สึกความสัมพันธ์อ่ะปัญหามันมีเรื่องบางอย่างที่มันค้างค้างในความรู้สึกค้างค้างในอารมณ์แม่งเฮ้ยกูก็รอให้เขากลับมาเคลียร์รอให้เขามาพูดให้มันจบซิว่าสรุปแล้วยังไงกับกู กูรอให้เขามาเนี่ยมี commitment อ่ะมึงจะยังไงจะคบกับกูต่อไหมหรือยังไงมึงยังรักกูอยู่ไหมมึงจะเอากูไหมเนี่ยหรือยังไงอ่ะอีนั่นก็ไม่มาเพราะอะไร ติดเก้าอี้ ติดเก้าอี้อยู่ค่ะ ศักดิ์ศรีก็เยอะอะมาไม่ได้เป็นบ้าเป็นบออะนั่งไปอะอีนี่ก็รอ รอจนแบบรอจนหายยากอะรอจนแบบโอ้ คือยืนเฉยๆก็เหนื่อยอะคือเหนื่อยที่จะรอเหนื่อยที่จะแบบ เมื่อไหร่ปัญหาจะจบเมื่อไหร่มึงจะมาเคลียร์เมื่อไหร่มึงอะมึงจะเอายังไงมึงพูดมาเนี่ยไอ้สาวว่า feel เขาเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าการรอของเขามันไม่ใช่การรอในแบบที่ว่า รอการกลับมาแล้วมากอดกันมามีความสุขมามีความรักกันคือถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็โอเคแต่เนี่ยเขารอด้วยความแบบความกังวลอะรอด้วยความแบบวิตกใจกังวลใจว่าแบบ แม่งเฮ้ย กูรอเขาดีป่าวะทำไมกูต้องรอเขานะแต่มันมีเรื่องข้างค้างที่เขาอยากจะรู้ว่าเขาอยากจะได้คำตอบคือถ้าได้คำตอบจากนั้นมาคือเขาจะโล่งอะคุณเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้รอจนแบบว่า มันหลายอย่างมันนานมันเหนื่อยมันเหมือนเขาต้องแบกอยู่ความรู้สึกตัวเองอยู่คนเดียวทั้งๆเขาก็ไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายนึง อยากจะให้คำตอบอะไรกับเขาไหมอยากจะพูดคุยกับเขาไหม แต่สิ่งที่เขาทำได้คือเขาทำได้แค่รอแต่คือเขารอจนเขาไม่ไหวอะ คือถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์เถอะอะไรเงี้ยคือเขาพยายามที่จะแบบว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ขอคำตอบแค่นิดนึงได้ไหมอ่ะคือ ไอ้สายไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจบกันในแบบที่ มันอาจจะไม่ได้มีการตกลงกันว่าจะจบกันทั้งคู่แต่มันเหมือนมันจบกันในแบบที่ มันไม่โอเคแหละไอ้สาวว่าแล้วมันค้างค้างในความรู้สึกกันอะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้รอให้มาเคลียร์อะไรบางอย่างอยู่แต่เขารู้สึกว่ากูรอนานมากอะ กูเหนื่อย กูอยู่เฉยๆกูก็เหนื่อยกูไม่มีแรงแล้ว คือถ้าจะไม่มาแล้วเนี่ยคือบางทีเขาไม่อยากรอแล้วไอ้สาวรู้ว่าเขารู้สึกว่า ถ้ายังไม่มาคุยถ้ายังไม่คิดจะมาเคลียร์หรือว่ามาตัดปัญหาหรือมาแก้ไขปัญหา ถ้าไม่คิดที่จะทำอะไรถ้าไม่คิดที่จะมาพูดคุยกัน คนคนนี้จะไปแล้วนะ คนคนนี้จะไม่อยู่ ยืนรอคุณให้เขาเมื่อยขาแล้วนะ คือถ้ายังไม่มีอะไรเข้ามาหรือว่ายังไม่คิดจะทำอะไรคือถ้านานกว่านี้คนคนนี้เลือกที่จะไปแล้วนะคะ คือเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันที่จะต้องมารอโดยที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วก็รอด้วยความรู้สึกที่มันไม่ได้มีความสุขไม่ได้แฮปปี้เลยด้วยซ้ำแต่ใจแค่อยากจะเคลียร์ให้มันแบบยังไงอะ ถ้าจะไปต่อก็ไปต่อสิแต่ถ้าไม่ไปต่อก็บอกไม่ไปต่ออะโอเคกูจะได้ไปหาผัวใหม่จะได้จบๆอะไรแบบเนี้ย ขอดูหน่อยค่ะว่าในช่วงของเดือนธันวาคม 2563 สถานการณ์ความรักของชาวราศี พูดดีๆ สถานการณ์ความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคม 2563 เป็นอย่างไรโอเคนะ ดูกัน Nine of Wands นะคะ เก้าไม้เท้า The Magician อ๋อ The Tower Nine of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ Ace of Wands ค่ะ หนึ่งไม้เท้า ราศีตุลนะในช่วงของเดือนธันวาคม 2563อะค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณเนี่ย ไอ้สารู้สึกว่าบาง เขาเรียกอะไรอะ ไอ้แต่ไม่แน่ใจว่าตัวคุณจะเหมือนจะปิดกั้นความรู้สึก หรือเปล่าหรือว่ารู้สึกระแวงระแวดระวังอะไรเป็นพิเศษมากเลยในช่วงของเดือนธันวาคม หรือพยายามปิดใจจากคนคนหนึ่งพยายามที่จะไม่สนใจคนคนหนึ่งพยายามที่จะแบบไม่มอง ไม่พูดไม่คุยไม่ทักไม่ทายเลือกที่จะแบบ ตั้งกำแพงกับคนคนหนึ่งว่าแบบเฮ้ยเราจะไม่คุยอ่ะเราจะไม่สนใจดีกว่าเราว่าแบบนั้นมันโอเคกว่า แต่สิ่งที่คุณคิดหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะปิดกั้นความรู้สึกของคุณกับคนคนนั้นอ่ะ ไอ้แต่ว่ายังไงมันก็ไม่ได้นะ หลอกตัวเองหรือเปล่าเนี่ยนะเพราะว่า เดี๋ยวยังไงอ่ะ เดี๋ยวไม่ว่ายังไงเดี๋ยวมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบกระทันหันอ่ะไอ้แต่รู้สึกว่าตอนแรกคุณตัดสินใจที่จะไม่คุยกับเขานะตัดสินใจที่จะปฏิเสธเขาเหมือนว่าโอเคกูจะไม่คุยกับคนคนนั้นแล้วกูจะไม่ทักเขาไปแล้วกูจะไม่พูดคุยกับเขาแล้ว กูจะอยู่ของกูอย่างเงี้ย เดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจอะไรได้บางอย่างแล้วเลือกที่จะแบบ เฮ้ยอยู่ดีๆก็แบบ เลือกที่จะทำมันอะ เลือกที่จะไปหาคนคนนั้นเลือกที่จะคุยกับคนคนนั้นเลือกที่จะพุ่งความสัมพันธ์พุ่งความรู้สึกไปกับคนคนนั้นที่คุณต้องการอะ เนี่ยมันมีความที่แบบอยู่ดีๆก็แบบอยู่ดีๆก็อยากทำอะอยู่ดีๆก็แบบ อ่ะกูตัดสินใจได้แล้วอ่ะกูคิดแล้วว่ากูจะต้องทำ ไอ้สาสุกว่าธันวาคม63ราศีตุลจะเป็นอย่างเงี้ย นะและไอ้สาเชื่อว่ามันเหมือนมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันไปกระตุ้นคุณอะแล้วคุณรู้สึกว่า กูต้องทำแล้ว กูต้องสู้แล้วหรือว่ากูต้องตัดสินใจได้แล้วว่ากูจะเริ่มต้นกับคนคนนี้กูจะใช้ความสามารถที่มีความสามารถที่กูมีอยู่เนี่ย ทำในสิ่งที่กูต้องการให้ได้ กูต้องทำให้ได้กูต้องคุยกับเขาให้ได้กูต้องมีเขาอะ เขาต้องเป็นของกูเขาต้องเป็นคนรักของกูเขาต้อง อยู่กับกูอะไรเงี้ยให้สาวรู้สึกว่ามันจะรู้สึกว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ในแบบฉับพลันว่าโอเคกูสู้โอเคกูไปละกูจะทำแล้วกูจะไม่อยู่เฉยๆกูจะไม่ปิดกั้นคนคนนั้นแล้วคนคนนั้นจะเข้าใจผิดกูคนคนนั้นจะไม่รู้ว่ากูยังรู้สึกกับเขาเพราะฉะนั้นกูจะตัดสินใจที่จะทำอย่างแบบรวดเร็วทำในแบบที่ อารมณ์พุ่งแบบพาไปสุดๆตัดสินใจแล้วแบบพุ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำแบบไม่คิดทำที่แบบเอ้า ไม่ได้กูต้องทำมันต้องเปลี่ยนแปลงมันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงแล้วกูต้องทำแล้วถ้ากูไม่ทำกูจะพลาดอะไรแบบเนี้ยไอ้สาวรู้สึกว่ามันจะเกิด อารมณ์ประมาณเนี้ยกับชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคม 63 ขอดูหน่อยค่ะว่า แล้วคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงในช่วงของเดือนธันวาคม 63 สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมาดูกัน The Fool Six of Pentacles 6 เหรียญ Two of Pentacles 2 เหรียญ The World แล้วก็ The Sun สำหรับ คนที่ชาวราศีตุลนึกถึงนะในช่วงเดือนธันวาคม 2563 อ่ะ ไอ้สาวรู้สึกว่าคนคนนี้นะคนคนนี้อ่ะเขาจะได้เจอ กับเรื่องราวบางอย่างหรือมันมีการเริ่มต้นอะไรใหม่บางอย่างที่แบบว่า เริ่มต้นคุยกันใหม่เริ่มต้น ศึกษากันใหม่เริ่มต้นในชีวิตใหม่ๆกับตัวเองใหม่หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ไอ้สาวรู้สึกว่าเขาจะอยู่ในช่วงภาวะของการไม่แน่ใจภาวะของการที่ต้องเลือกภาวะของการที่แบบกำลังชั่งอารมณ์อยู่ว่าชั่งความรู้สึกอยู่ว่า จะเอาทางไหนดี หรือจะเลือกคนไหนดีหรือจะมีความสัมพันธ์กับใครดีหรือจะให้โอกาสคนคนนั้นดีไหมหรืออะไรแบบนี้ไอ้สาวรู้สึกว่ามันมีสองสิ่งที่เขาจะต้องชั่งความรู้สึกแล้วเขาต้องเลือกอ่ะThe World เนี่ยมันเหมือนกับเขาลังเลอ่ะ เขาลังเลว่าเขาควรเริ่มต้น ความรักกับคนคนนี้ดีไหมเขาควร เริ่มต้นความรักใหม่กับคนคนนี้ดีไหม คนคนนี้เป็นความสุขให้กับเขาจริงๆไหมเขาคนนี้จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับ เราได้ดีไหม คนคนนี้เป็นความสุขของเราจริงๆไหมเป็น The Sun จริงๆใช่ไหมเราอยากมีความสุขกับคนคนนี้จริงๆใช่เนี่ยไอ้สาวรู้สึกว่าเขาลังเลนะในช่วงเดือนธันวาคมเขาจะแบบเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องคิดและทบทวนและตัดสินใจ อ่ะมันเหมือนมีตัวเลือกเข้ามาหรือว่ามีสิ่งสองสิ่ง ทางสองทางที่แบบคนละทางคนละทิศแล้วแบบอ่ะ เขาต้องเลือกแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้สาวคนคนนี้ลังเลเพราะว่าอะไร เพราะว่า ด้วยความที่ก่อนหน้านี้คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ ด้วยความเป็นผู้ให้อ่ะ ด้วยความที่เป็นผู้ให้อาจจะเป็นสายเปย์อาจจะเป็นคนที่แบบทุ่มเทอ่ะทุ่มทุนสร้างอ่ะ เพราะฉะนั้น เขาก็ไม่ได้อยาก เป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวอ่ะเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยเขาเลยรู้สึกว่าบางทีมันมีเรื่องราวอะไรต่างๆเข้ามาให้เขาได้คิดอะเพราะฉะนั้นเขาขอคิดนิดนึงเขาจะไม่ตัดสินใจอะไรในแบบที่รวดเร็ว มันอาจจะต้องมีการวิเคราะห์มันอาจจะต้องมีการคิดและทบทวน กันอยู่อะและในช่วงเดือนธันวาคมคนคนนี้จะยังชั่งใจอยู่จะยังไม่เลือกอะไรทางใดทางหนึ่งโดยเด็ดขาด เหมือนเขาจะขอดูดูไปเหมือนเขาจะขอแบบขอตัดสินนิดนึง ขอนึกก่อนขอคิดก่อนอะไรแบบเนี้ย ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกจะแนะนำอะไรชาวราศีตุลมาดูกัน The Emperor Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้า The Wheel of Fortune Forgive and Forget Sudden Separation Unforgettable Remain Positive Forgiveness Choose the new direction โอเค สำหรับสิ่งที่ไพ่อยากบอกแล้วก็แนะนำนะคะ ชาวราศีตุล ไอ้สาสุกว่า อาจจะเป็นทั้งคุณและเขานะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกแล้วแหละ มีคนเข้ามาสนใจแล้วก็อยากที่จะศึกษาดูใจอยากพูดคุย อยากรู้จัก มากขึ้น มีเข้ามาแล้วแล้วก็แบบมันเกิดความที่แบบว่าอ่ะ กูต้องเลือกใช่ไหมอ่ะเข้ามาแล้วกูต้องพิจารณาเนาะอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาสนใจทั้งคุณและเขาแล้วเหมือนกับว่าอ่ะมันเหมือน มีช้อยเข้ามาแล้วให้เลือกแล้วอ่ะมันมีทางเข้ามาให้เลือกแล้วทางใหม่ๆเข้ามาให้เลือกแล้วมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ถึงแม้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาคนใหม่ๆที่อยากจะศึกษาดูใจและสนใจคุณ สนใจในแบบที่อยากรู้จักอะ แต่ยังไง คุณและเขามันก็เหมือนกับเป็นความรู้สึกที่ว่า ก็ลืมกันไม่ได้อยู่ดีถึงแม้จะมีคนใหม่ๆเข้ามา มีคนใหม่ๆเข้ามาให้รู้สึกเหมือนจะจริงจังเหมือนจะแบบเหมือนจะรู้สึกดีอะเหมือนจะแบบ ทำให้ ลืมคนเก่าไปได้บ้างลืมคนในอดีตไปได้บ้าง แต่มันไม่ได้ลืมง่ายขนาดนั้นนะไอ้รู้สึกว่า ทั้งคุณและเขา ยังต่างลืมกันไม่ได้อ่ะ ยังต่างลืมกันและกันไม่ได้ ยังคงมีความรู้สึกที่แบบมันมีทั้งความรักและความเจ็บปวดมันยังมีความทรงจำทั้งดีและไม่ดีที่ยังนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าเนี่ย คุณและเขาการที่ได้มาเจอกัน หรือการที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่ คือมันต้องเจออะค่ะ คือมันต้องพบ คือมันหลีกไม่ได้ มันเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่โชคชะตากำหนด สิ่งที่ เขาจัดการมาแล้วว่าคุณจะต้องมาเจอเขาในรูปแบบเนี้ย แล้ว ถึงแม้มันมีการเนี่ย separate อะ มันมีการจากกันไปในแบบที่กระทันหันนะ ไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเคลียร์กันหรือไม่เคลียร์ ไอ้กระทันหันกลัวไม่เคลียร์แน่นอน แล้วไงต่อ ถึงแม้จะจากกันไปในแบบที่ไม่เคลียร์ แล้วมันห่างกันไปในแบบที่เฮ้ยบางทีไม่ได้ตั้งตัว แต่ยังไงความรู้สึกของคุณและเขามันก็ยังลืมกันไม่ได้อะ เพราะการที่คุณและเขาจากกันไปในแบบที่ไม่ทันตั้งตัวกระทันหันแบบเนี้ย มันไม่ใช่เพราะคุณและเขาไม่รักกันนะคะ แต่มันเหมือนกับมันมีปัญหา แล้วมันทำให้ทะเลาะกันและมีการจากกันไปในแบบที่รวดเร็ว โดยที่แบบ ลืมไปว่ารักกันหรือเปล่าอะตอนนั้นอะไรเงี้ย เฮ้ยลืมไปลืมนึกถึงความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเรายังรักกันอยู่ดี แต่ทำไมแค่ทะเลาะกันทำไมถึงจบอะ ทั้งๆที่เรารักกันนะเว้ยอะไรเงี้ย คือด้วยอารมณ์ คือด้วย เหตุการณ์ก่อนอันนี้มาทำให้ตัดสินใจไปแบบนั้นอะ เพราะฉะนั้น เมื่อเวลาผ่านไปและมีคนอื่นๆเข้ามาในชีวิต แต่มันก็ไม่ทำให้คุณลืมคนคนนี้ได้เลย มันไม่สามารถทำให้เขาลืมคุณได้ และคุณก็ไม่สามารถลืมเขาได้ด้วย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอย่างเดียวเลยคือถ้าคุณและเขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กัน สิ่งแรกที่จะต้องมีให้แก่กันนั่นคือการที่คุณจะต้องให้อภัย คุณจะต้องขอโทษ คุณจะเนี่ย มันต้องมีการขอโทษและให้อภัยกันนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้ความสัมพันธ์มันพลัดพรากจากกัน ไปโดยในแบบที่รวดเร็ว นะ คุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้ เฮ้ย ใจเย็น คุณอาจจะคิดว่า คนคนนี้ดูเย็นชา คนคนนี้เขาดูเหมือนไม่สนใจคุณ คนคนนี้ เขาดูเหมือนจะไม่แคร์แล้ว เพราะว่าเขาดูมีความขึงขังในอารมณ์ เขาดูแบบ มีความ ดุดัน หรือว่า ดูเหมือนหยิ่งๆไม่สนใจ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นแบบนี้แล้วแหละ เขาคงไม่ได้อยากที่จะ ให้โอกาสคุณ ไม่ได้อยากที่จะให้อภัยคุณหรอก เขาก็คงไม่ลืมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ดูแบบดูจริงจัง ดูขึงขัง แล้วก็ดูแบบ ดูหยิ่งในศักดิ์ศรีแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกอะไรเงี้ยคือคุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะหรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือเป็นคนที่ เขาค่อนข้างจะเซลล์อะค่ะเขาค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็มีความอีโก้สูงจริงๆคือถ้าเขาไม่ได้ผิดหรือว่า ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดีอะ คือทำไมเขาต้องง้อนะหรือว่าคือทำไม กูต้องทำอะไรเงี้ยไอ้สารรู้ว่าเขาจะเป็น feel ประมาณเนี้ย นะความอีโก้ก็เยอะในระดับหนึ่ง คุณอาจจะคิดว่าคนคนเนี้ย คงไม่ให้อภัยคุณแล้วแหละ คงจะแบบ ลืมคุณไปแล้ว ไม่สนใจคุณแล้วแต่สิ่งที่ไพ่ยังจะบอก คิดดีๆคิดในแง่บวกนิดนึง <laughs> คือ เขาด้วยลุคหรือ character เขาเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้าคุณไม่คิดจะทำอะไร และคุณก็คิดว่าเขาจะไม่ให้อภัยคุณแล้วก็ลืมคุณไป มันก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็จะไม่มีโอกาสหรือ ไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีทางที่คุณและเขาจะได้มาพูดคุยกันหรอกค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างนิ่งเพราะคุณก็คิดว่าเขาเป็นอีกแบบนึงเขาไม่ให้อภัยคุณแล้วเขาไม่สนใจคุณแล้วเขาเองก็คิดว่าคุณก็ไม่ได้ต้องการเขาแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ว่า ความผิดจะอยู่กับใครแต่ถ้าคนที่ผิดยังไม่คิดที่จะ ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง แล้วคนที่ถูก ต้องไปง้อคนที่ผิดเหรอหรือยังไงอะ ในเมื่อคนผิดยังไม่รู้เลยว่าตัวเองผิดหรือเปล่าหรือยังไงยังไม่กล้าเลยอะยังไม่มีความกล้าพอที่จะมา บอกเลยว่า เฮ้ยยังไงขอโทษให้อภัยได้ไหมแค่เนี้ย เพราะกลัวไงกลัวเขาไม่อภัยลองหรือยังลองก่อนดิ แล้วก็อย่าคิดอะไรในแง่ลบจนมากเกินไปว่าเฮ้ยความสัมพันธ์มันไม่สามารถพัฒนาได้หรอกกูทำเขาไปเยอะกูทำเขาเจ็บมามากแล้วเขาก็ไม่ให้อภัยกูหรอกกูเป็นคนไม่ดี ก็ถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ไง ลองหรือยัง ลองก่อนดิแล้วไงพอไม่ทำพอไม่แสดงความรู้สึก แล้วลืมกันได้ไหมลืมกันก็ลืมไม่ได้ทรมานกันไปอีกอะแล้วยังไง ต้องรออีกนานแค่ไหนหรือยังไง ไม่ทำตอนนี้แล้วจะไปทำตอนไหน เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลนะ ถ้าคุณไม่เริ่มทำการให้อภัยหรือการขอโทษมันจะไม่เกิดขึ้นสักทีอะทั้งที่บางทีอะแค่ขอโทษอะ ขอโทษจากใจจริงขอโทษด้วยความรู้สึก ที่แบบผิดไปแล้ว อย่าทิ้งเราไปไหนได้ไหม มีเราอยู่ได้ไหมเราขออยู่ในชีวิตเธอได้ไหม แค่คำพูดที่มาจากใจอะคือไม่กี่วิอะ เขาจะได้ให้อภัยไงคะแล้วมันจะได้มามีการแบบ เริ่มต้นกันสักที ไม่รู้จะยืดไปทำไมยืดไปแล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยค่ะราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคม2563มาดูกัน Saturn ราศีมังกร Taurus ราศีพฤษภ เจมีไนน์ราศีเมถุน โอเคนะคะ มังกรพฤษภเมถุน โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย